สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกับ เกม One Piece อีกแล้ว
Wow.
ก็ <coughs> คลิปก่อนได้ silver มาเรลี่
Okay.
ก็ <coughs> ผมได้ก็ดีแล้วอะ <laughs> วันนี้ก็มีแจกของ ก็ไม่รู้ว่านี้มีตู้ใหม่ป่ะถ้ามีตู้ใหม่ผมอาจจะสุ่มก็ได้ เดี๋ยวดูก่อน
Okay.
วันนี้ก็เก็บไล่เก็บเพชรละดูได้300 <coughs> หยุดไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวได้อะ <laughs> ได้เกลือแน่นอน ถ้าสุ่มต่อ <coughs> ถ้าผมได้ผมจะไม่สุ่มต่อ ผมรู้ไงแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็ไม่ได้ แต่มันเป็นแค่เกมเดียวเปล่าเฟสอะ <laughs> เฟสในเกมในโหสุ่มยากสุดอะ
Okay.
ในเกมที่ผมเล่นมา ส่วนมากยังมีแจกอะ4 ดาว 5 ดาว ชาร์จอะ เดี๋ยวนี้จะมาเล่นโนดดำ
Okay.
ไม่รู้จะแลกมาแหละก็คงไม่นี่ ออก มา <coughs> เอาพีตัวแรกเลย มึงจะเล่นได้ไหมเนี่ย <coughs> โอ้โห ทีมนู้นอะไรครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทีมอะไรเนี่ยฮัลโหล เล่นได้ไหมเนี่ย มา มันแหลกๆนะผมว่า <coughs> โอเคปะ เดี๋ยวไปยึดทางก่อน <coughs> โอเคยึดได้2ละ เอาวินดิส โอ้ อะไรเนี่ย อุ้ยหนวดดำมันโหดดีเนี่ย ไม่โหด <coughs> 600โจมตีเท่าไหร่เนี่ยโดนโจมตี600โอ้โห โอ้โห อะไรโดนฟันอย่างเดียวนะ <coughs> โอ้ โดนฟันอย่างเดียวเลยอะโซโลโอ้ <laughs> ไม่รู้แบบโดนฟันอย่างเดียวเลยอะ <coughs> หมดเวลาแล้ว เอาตัวอะไรมาเล่นนะ <laughs> ปั่นจะ ทีมตรงข้ามแพ้อีกโอ้โห รถจัด จะสู้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวก็เลือดโลแล้วอ่ะ
Okay.
จบ เดี๋ยวใช้ผิด <coughs> หืม ขอยึดฐานแล้วกัน อุ้ย โอ้โห
Hello, motherfucker.
ตีไม่ค่อยเป็นไร <coughs> หนีก่อน <laughs> หนีก่อน โอ้โห เฮ้ย โอ้โห หลบไม่ได้ ชูล่า โอ้โห เก็บได้แล้วชูล่า เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย โอ้ มายึดหน่อยเดี๋ยวเพื่อน ผมไปแล้ว ผมไปแล้ว <coughs> โอ้โห ซิลเวอร์เหรอ โอ้ย นี่ไงแหกตาซะ เอาไปยึดตรงอื่นเดี๋ยวเพื่อนเอ้ย คู่เลย <coughs> ชนะปะเนี่ย น่าจะชนะอยู่
Okay.
โอเค ชูล่อ
Wow.
ได้มาตัวนึง โอเค
Wow.
ต้องอย่างนี้ดิ โอ้โห ทันปะเนี่ย โอ้โห โดนนะ แพ้นะ อุ้ย ชนะ โอ้โห สุดจัด โอ้ โอ้ โอ้โห นึกแบบจะแพ้แล้วอ่ะ <laughs> โอ้โลโลเก่งเหรอเนี่ยร่างเนี้ย
Wow.
โรเบต้าได้เลยอ่ะ ผมมาเล่นครั้งแรกไง
Okay.
มาเล่นแบบโหดขนาดนี้หรอโทโลก็โหดขนาดนี้แล้ว <laughs> โอ้โห โทโลนี่โหดนะเนี่ย โอ้ ตัวดำนี่ตัดไปเรื่อยเลยอ่ะ
Okay.
เพราะว่าสองตัวนี้โหดดิ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวมาเล่นกันดีกว่า พันจิต้องพันจิอีกตัวนึงดิ นี่ไง โอ้โห หาตั้งนาน แล้วว่าแฟนจิปีนี้ก็โหดดิ เดี๋ยวค่อยมาเล่นคู่ด้วย
Okay.
โอ้โหว่าโหดนะ โปโลก็รอโหดเมื่อกี้ โอ้โห ยังโหดอ่ะ <coughs> อย่างนี้ก็แค่นี้แหละ ฝากกดไลค์ กดติดตามเลย กดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้ก็ไปกันละ มีแค่นี้แหละ ทีม